ตรงเหี้ยอะไรเนี่ย
เฟี้ยวพี่อะไร
Ass keep it jiggling, motherfucking wiggling.
กระดาษโชว์เลย
เห็นกูปะเนี่ย
3 2 1 สวัสดีครับ พวกเรา
THEJERK
วันนี้นะครับ เราจะมาทำคอนเทนต์กัน แต่ก่อนหน้าที่จะเข้าคอนเทนต์ เรามีสมาชิก 2 ท่านในวันนี้ ก็คือ พี่ต้นครับ
สวัสดีครับผมต้นเฟลเยอร์
เย้
ครับแล้วก็
ไอ้หำครับ
แจ๊บลูกจุ๋มครับ
โอ้โห
มาเต็มจริงๆไหม
ลูกจุ๋มจงเจริญลูกจุ๋มจงเจริญ
คอนเทนต์ของเราในวันนี้ ทดสอบความแข็งแกร่งของลูกผู้ชายด้วยการไม่นอน แดกยานอนหลับนั่นเอง
เคยเห็นในคลิปไหมครับเคยเห็นในหนังไหมครับที่นางเอกกินยาโดนยานอนหลับนิดเดียวแล้วก็หลับเลย
เออจริงจริงจริงเคยดูเคยดู
แล้วนางเอกโดนอะไร
มันเวอร์อะ
แล้วมันจะเวอร์แบบมัน acting หรือเปล่าไอ้เป็นเรื่องแบบนี้มัน acting
อะไรถ้าพวกผมกินยานอนหลับเกินขนาดมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับ
แล้วบทลงโทษของเราจะมีอะไรไปดูต่อกันเลยครับ
A few moments later.
ก็มึงโกง ต้องนั้นเลย
ถ้ากดถ่ายต้องกดไง
โอ้ยก็ต้องเข้าเนาะ
กดปกติเหรอ
พวกเกียร์ก็ต้องเจออย่างเงี้ยปอดไปเตรียมน้ำมาน้องปอดเตรียมน้ำมาให้พวกพี่ๆ ครับและตอนนี้พวกเราก็กินยานอนหลับกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากหาตัวช่วยกัน
ตัวช่วยของเรามีกัน 6 ชนิดวันนี้
โอ้มันจะมีอะไรมั่งเนี่ยต้องไปลุ้นกันแล้วใช่ไหมพี่เรียงไปก่อนเลยเรียงไปเลย
เปิดก่อนเลยใครเปิดพี่ต้นก่อนเลย
เรียง
เรียงก่อนเลยเรียงไม้
มาดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ขอซาวหน่อยขอซาวหน่อยครับขอซาวหน่อย
อะไรหนังเฉินหลงกันเนี่ย
อะไรวะน่ะ
เย็น
แป้งเย็น ขอรอดว่างวันนี้
ขอให้ดีจริง
อะไรนะ
อะไรอะ อะไรอะไร
อะไร
ปิ๊กปิ๊ก
มาตาโกตาโก มะนาว
แต่กันเล่นกาแฟวะ
มาดูของผมนะครับ
อะไรอะ
เจ็บได้อะไรวะ
หยอดตา
ยาหยอด
พี่อะประโยชน์ของมันคืออะไร
นี่เลยครับของผม
ต้นพี่ต้น
กาแฟ
พี่ต้นอะไรอ่ะ
โอ้แน่เลยว่ะสัตว์
โชยุ
เหี้ย
ผมอีก
เหลืออะไรวะ
แล้วของน้องเล็กสุดก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้
นอกจาก
อ๋อกาแฟก็กาแฟเอากาแฟก็ได้
ไทยเอาไม่ใช่
กาแฟ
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 เอากาแฟก็ได้โอ้โหเลยเอาพริกอะไรกันหมดเลยโอ้
กาแฟนี่ไม่
หายาสีฟันรองกูเลย
ผมอยากรู้ว่าแป้งเย็นมันจะช่วยเหี้ยให้ตื่น
ไม่
เหี้ยก็
พริก
พี่เอ้ยกูตื่น
ตื่นเหรอ
ตื่นแสบแสบพริกเขาไม่ได้กินนะเอาไว้ทาหน้า
อ๋อ
พริกไม่เท่าไหร่นี่ดิ
ไข่ยี่ อันนี้กรอก
พี่จะมาคอมโบผมไหม
และกาแฟนี่คือ ไม่มีน้ำร้อนนะครับพี่เนี่ย
ไม่มีน้ำร้อน
น้ำร้อนนะ
ไม่มี
น้ำร้อนแล้ว
เหี้ยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาผ่านไปนาน อาการแต่ละคนจะเป็นยังไง
ใช่
ไปชมกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวไปรอชมกันเลยดีกว่าว่าอาการของพวกเราอีก 2 ชั่วโมงต่อไปจะเป็นไงครับ
โอเคไป
Get the drip. You boys don't get fly than this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag.
เป็นไงพี่
แข็ง บอกเลยทั้งคืน
ไหวอยู่ครับชิวๆมีหนักกว่านี้อีกไหม
เฮ้ย โอ้โห
เหลือนี่เนาะ
แอบหลับเหรอ
ต้องใช้ตัวช่วยแล้วแหละครับ ตัวช่วยของผมตอนนี้คือ มะนาว
เอาไป
ทั้งหมดอยู่แล้ว
เอาสาม
บีบเลยบีบให้มันน้ำมัน
อมเลย อมเลย
กี่โมงแล้ววะฟิล์ม
แข็งแกร่ง
ใช้ตัวช่วย
ผมยังสบายๆอยู่แต่ผมขอใช้ตัวช่วยนะ
มันขาดไส้กรอกอีสาน
ของผมก็คือพริกสด ผมว่าช่วยได้ชัวร์ถ้ากินนะอยู่ยังไงก็อยู่ถึงเช้า บอกเลยตื่นแน่
โอ้โหอีกพี่ครึ่งเม็ดไม่พอหรอก
เม็ดไม่พอ
ไม่จริง
ผมมาช่วยได้ น้ำหน่อยน้ำหน่อย
น้ำหน่อย
น้ำหน่อย น้ำเปล่า
นี่น้ำ
มันตื่นจริง เหรอ ผมว่าอย่างเงี้ย กลางคืนยังไงก็ตื่น
เป็นไงพี่
ฮะ
เป็นไง
ยังได้อยู่ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่ได้เป็น ไม่เป็นไรเลย
เดินมีธุระ
ไม่ได้เป็นผมตื่นยังไงผมก็อยู่ยันเช้า
โอเค
ฝากบอกด้วยนะ
ไงก็หลับไม่ได้ครับ แม่
มีอะไรฝากถึงไอ้ฟอร์ดไหม
ระวังตัวไว้นะฮะไอ้ฟอร์ด แค่นั้นแหละ
ฝากถึงแม่จุ๋ม
แม่จุ๋มก็ยังรักเหมือนเดิม
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวแล้วกู ยังไหวอยู่แข็ง สายแข็ง
แต่หมอนดำมากเลยนะ
พี่สายแข็ง
ยังไม่ตื่น
ไหว
ไอ้ทำอะไรอยู่ครับ
เล่น TikTok
มีอะไรฝากถึงพี่เขาไหม
อย่าพลาดหลับแล้วกัน
เออ
เดี๋ยวรู้
เราไม่ใช่แน่นอนใช่ไหม
ไม่ใช่แน่
ไม่ใช่เราแน่นอนนะ
ได้
เอาอีกแล้วเหรอพี่
ได้ข่าวว่าเพื่อนผมจะแย่แล้ว เดี๋ยวผมเป็นคนใจดี
โอเคแบ่งพริกให้เพื่อน
ให้คอมโบ
ไม่กินก็น่าเกลียด
ช่วยกูปะเนี่ย
ช่วยอันเนี้ยของดีกูบอกให้เลยตื่นยันว่าง
จริงไหมเนี่ย
ตื่นจริง
ยันเช้าอ่ะ
วัยรุ่นบิ๊กสดจริง
ไป
ช่วยได้นะ
ไป วัยรุ่นบิ๊กสด
รู้เลยของกูดีจริงด้วย
เอาตัวช่วย
เอาตัวช่วย
ให้วิธีด้วยฟิล์มแบบวิธีด้วย
ต้มยำได้เลยอ่ะ
พี่เอาด้วยดิ
มีแต่ใครไม่เหี้ย
ลองเนี่ยให้วิธี
เอาวิธีกินไหมพี่ลองพริกไหมลองพริกลองพริก
หมดเลย
หมดเลยกินก้านด้วยก้านด้วยเลย
เอาน้ำมะนาวด้วยดิพี่
วัยรุ่นบิ๊กสด
ขอมัน
มายังมายังมายัง ของกูมันค่อยๆมาแล้วมันจะไม่มาแบบรวดเดียว
เป็นไงพี่ตอนนี้ ช่วยไหมมันช่วยไหมถามจริง
ช่วยเหี้ยเลยสัตว์โคตรเผ็ดเลย
แป้งเย็นกูไหน
เอาใจเหรอ
แป้งเย็นแป้ง
ของตัวเองไม่ใช่ของคนอื่นดิ
อันนี้พี่กดกูเก็บเลยนะ
เก็บได้เก็บ
เอาไปทิ้งเอาไปเก็บไว้ไกลๆเลย
ช่วยไหมตื่นนะ
พี่เหี้ยเลยเนี่ยสัตว์โคตรเผ็ดเลยเหี้ย
ตื่นแล้ว บอกแล้วเนี่ยของ โคตรวิ่งเลย
ไม่ช่วยเฮียเลย
แบ่งเพื่อนหน่อยแบ่งเพื่อนหน่อยแบ่งเพื่อนหน่อย ช่วยไหมแป้งมันช่วยไหมพี่ถามจริง
คนไทยแล้วก็
ไม่ช่วยเหี้ย
เหมือนพระเอกเรื่องเออเหลือ มันจะมีประโยชน์อะไรไหม
เฮ้ยน้ำอ่ะแป้งไอ้แจ๊บต้องเอาแป้งหน่อย
แบ่งกันใช้ช่วยมาแบ่งไป
หยอดตาด้วยเนี่ยไอ้แจ๊บเอาไป แป้งไหม
ช่วยไหม
ช่วยนะช่วยอยู่นะ
แจ๊บช่วยไหม
ตอนนี้ลืมตาไม่ได้แต่รู้ว่าแป้งเต็มหัว
ดูดิของพี่แม่งดีจริงของแม่งโคตรถึงอะ
ติดเอฟเฟกต์ด้วยติดเอฟเฟกต์ด้วย
ไดไอไดไอลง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 หัวนะอย่าอ้วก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 
ตัวช่วยน้องมันตัวช่วยดี
กลืนกลืนกลืนฟอร์ดต้องกลืนฟอร์ดต้องกลืนไม่งั้นฟอร์ดแย่นะ
อ๋อ
นั่งนั่งนั่งเป็นไงมั่ง โอ้ยปฏิติโชค พี่จะของจริงไปไหนวะ
เป็นไงพี่ตื่นไหม โอ้โหโต๊ะโชว์อยู่
ไม่ช่วยเฮียเลย
จะได้เยอะพอพี่
โอ้ยไม่ทันได้ถ่าย
ช่วยไหม
อะไรครับเนี่ย
มาโดนบ้างเดี๋ยว
ลองทุกคนเลยลองทุกคนเลย
ลองดูลองดู
ลองทุกคนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองดูลองดู
ได้เยอะได้เยอะเลยว่ะ
กูต้องทำด้วยเนี่ย
ไหนทำตาโตดิทำตาโต
อร่อย นี่ก็ไม่ใช่ผมครับแล้วก็ถือรอไว้แล้วเนี่ย รอใครพลาดคนเดียว
ตอนนี้ครับมีคนหลับแล้วหนึ่งคน มีคนโดนแล้ว
ใครวะใครวะ
ไปดูพี่ทีครับ
พี่
พี่ทีคิดเลย
เอาให้หนักเอาให้หนักเอาให้หนักพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มแล้วแล้ว
ตัดเลยกูไม่รับแล้ว
อาการกันนะครับเป็นไงบ้าง
แย่แล้วครับ
ยังไงพี่
มันจะหลับมันจะวาร์ปอะ
โอ้
ไปส่งเฮียอะไรวะเนี่ยไอสัตว์
แต่พรุ่งนี้ต้องออกงานด้วย
อุ้ย คุณเนี่ย ไอสัตว์มึงตัดทรงเฮียอะไรเนี่ย
เฮียฟอร์ดหลับ ฟอร์ดหลับเหรอเอาเฮียอะไรอะ แบตเตอรี่อยู่
เอาเบอร์ไหนดีเบอร์ไหนดี เดี๋ยวมันร้องไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ข้างหลัง
อะไรอ่ะ
ข้างหลังหน่อย
เฮ้ย เอาไอ้เหี้ย5 นาทีไอ้สัตว์หลับ เห็นแม่หลับ5 นาทีเรื่องเลย
แต่งหน่อยแต่งหน่อยแต่งข้างหน่อยแต่งข้างหน่อย
ข้างไหน
แต่งข้างหน่อยนี่ข้างหลังหลัง
โอ้ยโอ้โห เหี้ยหลับ5 นาที
เรียบร้อย ถ้าพวกคุณชอบใจ ฝากกดถูกใจกดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา THEJERK ด้วยนะครับแล้วพบกันต่อ EP หน้า
เจอรอบหน้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอเลย5 นาที
แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
Ass get the jiggling, motherfucking wiggling.